คาเนโล่ประกาศน็อกเคเลป แพลนท์ก่อนยกที่ แปด ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ซาอูล อัลวาเรซ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ และซุปเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวท จะขึ้นชกเดิมพันแชมป์โลกกับเคเลป แพลนท์ แชมป์โลก ไอ บี เอฟ รุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวท ด้วยความแข็งแกร่งของซาอูล อัลวาเรซ ที่แทบจะไม่พบกับความยากลำบากในการชกที่รุ่น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์เลย โดยบ่อนพนันถูกกฎหมายในสหรัฐอเมริกา จึงยกให้ซาอูล อัลวาเรซเป็นต่อทางเคเลป แพลนท์ถึง แปดต่อหนึ่ง ซึ่งทางซาอูล อัลวาเรซนั้นก็ได้ออกมาประกาศว่าเขาจะน็อกเคเลป แพลนท์ภายในยกที่ แปด โดยที่เขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมจะน็อกคนคนนี้ภายใน แปด ยกแบบง่ายๆ เพราะผมรู้ว่าผมต้องทำอะไร และผมก็รู้ว่าจะจัดการเขายังไง เขาเป็นนักชกที่ดี แต่ผมรู้เทคนิคและประสบการณ์ของผม ผมจะทำให้ดีที่สุดในคืนนั้น ซาอูล อัลวาเรซกล่าว ความสัมพันธ์ของซาอูล อัลวาเรซกับเคเลป แพลนท์นั้นไม่ค่อยจะดีนักในงานแถลงข่าวเมื่อเดือนที่แล้ว โดยทั้งคู่สร้างเรื่องขึ้นในการเผชิญหน้าถ่ายรูปกัน โดยทั้งคู่แลกเปลี่ยนคำพูดกัน ก่อนจะลงไม้ลงมือ จนต้องให้ทีมงานเข้ามาห้าม เราจึงอาจจะได้เห็นการชกที่ดุดันกว่าปกติจากซาอูล อัลวาเรซในไฟนี้นั่นเอง